พี่น้องคนใดที่ว่าตามหาเครื่องสูบน้ำตัวเล็กกระทัดรัดท่อเขาออกนิ้วมาเอาตัวนี้ไปใส่งานกันพี่น้องครับ ตัวนี้สามารถสูบน้ำขึ้นจากบ่อจากสระไปรดน้ำสวนเกษตรสวนพริกสวนแตงสวนมันของเขาได้เลยนะครับผมเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับเติมน้ำมันเบนซินผสมสองที่นะครับราคาพันกว่าบาทเองพี่น้องครับจัดส่งฟรีสินค้าขายดีมากๆตัวนี้ส่งตรงจากแบรนด์เลยนะครับสินค้าตรงปกแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้ผมเอามาสูบน้ำจากให้หน้านะครับออกจากให้หน้าเนี่ยได้เบิดมือเลยนะครับบ่เป็นอย่างครับเครื่องทนลงมานะครับมันทำงานได้อึดทนดีนะครับผมเป็นสินค้าที่อยากแนะนำเลยนะครับผมเครื่องสูบน้ำท่อเขาออกเรื่องนิ้วสตาร์ทติดง่ายตัวนี้เอาไปใส่งานกันพี่น้องครับหากสนใจกะจิมถือกำลังครับ